สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบสขอ Talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk ครับเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับมาชมกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สถานประกอบกิจการการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงนะครับในการยื่นขออนุญาตประกอบกิจการครับไปรับชมกันได้ในรายการเลยครับ สอบถามผอ.ครับวันนี้ทางกรมของเราเนี่ยได้มาดำเนินการอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุครับ
วันนี้ก็มาเพื่อ รณรงค์ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิงค่ะ เข้าไปยื่นขออนุญาตตามกฎหมายที่กำหนดนะคะ โดยให้มีมาตรฐานตามกฎกระทรวงได้กำหนดไว้ก็คือมาตรฐานด้านสถานที่ด้านความปลอดภัยและด้านการให้บริการค่ะ รวมทั้งบุคลากรที่เป็นผู้ให้บริการคือผู้ดูแลผู้สูงอายุตามกฎหมายค่ะ ก็จะต้องจบหลักสูตรที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพให้การรับรองเช่นหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ 420 ชั่วโมงค่ะ ถ้าหากว่าเป็นสถานดูแลผู้สูงอายุนะคะ จะมี 3 ลักษณะ ลักษณะที่เป็น day care เช้าไปเย็นกลับ อันนี้ไม่ต้องมีผู้ดำเนินการ ส่วนลักษณะที่เป็นresidential home นะคะที่เป็นผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองได้ นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมส่งเสริมฟื้นฟูผู้สูงอายุนั้น รวมถึง สถานประกอบกิจการที่เป็นดูแลผู้สูงอายุแบบประคับประคอง อันนี้ต้องมีผู้ดำเนินการ การดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิง แต่ต้องจบหลักสูตร ถ้าไม่ใช่ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพที่กำหนดนะคะ จะต้องจบหลักสูตร ผู้ดำเนินการการดูแลผู้สูงอายุ 130 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ สถาบันนะคะ หรือมหาวิทยาลัยระดับอุดมศึกษาที่จะสอนหลักสูตรผู้ดำเนินการได้นี่จะต้องขอรับรองหลักสูตรจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพด้วยเช่นกันค่ะ
อ๋อครับแล้วก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนหรือว่าอะไรทางด้านที่ไหนครับ
ก็ในเว็บไซต์ค่ะของกรมสนับสนุนนะคะ โดยใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า ESTA ค่ะ ESTA นะคะมาจากคำว่า establishment คือสถานประกอบการนะคะ ESTA ก็คือ ESTA SSS นะคะ Health Service Support นะคะ .MOPH Ministry of Public Health .go.th ค่ะ
ก็คือทำออนไลน์ได้
ทำออนไลน์ได้ค่ะเราไม่รับ walk in นะคะการที่จะยื่นขออนุญาตกิจการดูแลผู้สูงอายุนี้จะเป็นการยื่นออนไลน์เท่านั้นค่ะ รวมทั้งผู้ให้บริการด้วยผู้ให้บริการตามกฎหมายนี้ก็คือผู้ดูแลผู้สูงอายุก็ต้องยื่นขอรับรองเป็นผู้ให้บริการตามออนไลน์เช่นกันค่ะ
ก็คือขอเชิญชวนใช่ไหมครับผอ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะกิจการดูแลผู้สูงอายุที่ท่านได้ประกอบ กิจการมาแล้วเนี่ยนะคะถ้ายังไม่ได้ยื่นขออนุญาตนี่ขอให้ดำเนินการรีบดำเนินการตามกฎหมายค่ะวันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ดีงามค่ะเรามาแบบมิตรนะคะเรามาแบบมิตรภาพแล้วก็เป็นการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านบริการสุขภาพด้านการดูแลผู้สูงอายุด้วยว่าผู้สูงอายุที่เข้ามารับบริการในสถานประกอบการที่ได้รับอนุญาตแล้วตามกฎหมายแล้วเนี่ยจะมีมาตรฐานตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ครับขอเชิญผู้ประกอบการนะครับมายื่นใบอนุญาตนะครับขอประกอบกิจการการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ ESTA นะครับ www.esta.hss.moph.go.th ได้นะครับในรูปแบบของออนไลน์ครับคุณผู้ชมก็สามารถมายื่นได้นะครับผ่านทางนั้นได้เลยหรือว่าติดต่อสายด่วนกรมสบส1426ก็ได้ครับสำหรับวันนี้ผมสลาวุฒิจบศรีแล้วก็ทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนและพบกันใหม่ครับกับรายการสบสขอ Talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ